โรงเรียนอนุบาลศรีสะเกดยินดีต้อนรับทุกท่านสู่การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่มีคุณภาพสู่ความเป็นเลิศทางวิชาการตามมาตรฐานสากลนำโดยนายธเนศเครือรัตประธานกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนอนุบาลศรีสะเกดบริหารงานโดยนายสุรชาติทอนศรีผู้อำนวยการเชี่ยวชาญโรงเรียนอนุบาลศรีสะเกดรองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลศรีสะเกดผู้ช่วยผู้อำนวยการและหัวหน้ากลุ่มงานทั้ง4ฝ่ายภายใต้คำขวัญที่ว่า ขยันศึกษาปัญญาฉลาดมารยาทงามคำขวัญที่สืบสารมานานกว่า62ปีของรั้วฟ้าชมพูแห่งนี้โรงเรียนอนุบาลรีสเกตเป็นโรงเรียนอนุบาลประจำจังหวัดรีสเกตก่อตั้งในปีพุทธศักราช2504โดยมีนายรังสรรรังสิกุลผู้ว่าราชการจังหวัดรีสเกตและเจ้าหน้าที่การศึกษาจังหวัดรีสเกตโดยใช้ที่ดินราชพัสดุณริมหนองอุทัยตำบลเมืองเหนือเป็นที่ก่อตั้งอาคารเรียนในขณะนั้นเปิดทำการสอน เมื่อวันที่1ธันวาคมพุทธศักราช2511ปัจจุบันโรงเรียนอนุบาลศรีสเกตตั้งอยู่เลขที่998ทับ38ถนนวันลูกเสือตำบลเมืองใต้อำเภอเมืองศรีสเกตจังหวัดศรีสเกตบนพื้นที่32ไร่49.3ตารางวาได้ทำการเปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่6ภายใต้อัตลักษณ์ของโรงเรียนที่ว่ายิ้มใส่ไหวสวยรวยน้ำใจมีตราสัญ,ญลักษณ์โรงเรียนเป็นรูปดอกบัวตูมสีชมพูอยู่ด้านหน้าตัวอออ่างด้านใต้ของอออ่างเป็นชื่อของโรงเรียนสีประจำโรงเรียนคือฟ้าชมพูอันมีความหมายถึงการเป็นบุคคลที่มีความสุภาพอ่อนหวานนุ่มนวลอ่อนโยนนอบน้อมมีความรักความเมตตาและเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อสรรพสิ่งและชีวิตภายในโลกที่เกิดจากการฝึกฝนตนเอง ให้สงบนิ่งและมีจิตวิญญาณที่บริสุทธิ์คณะผู้บริหารตลอดจนคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาได้ร่วมกันพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของโรงเรียนตามกรอบแนวคิดในการพัฒนาโรงเรียนอนุบาลศรีสเกษสู่ความเป็นเลิศด้วย GPA Model for Excellence อนุบาลศรีสเก s o o o ู l คือหลักธรรมมาพิบาล g o o d Governance, การมีส่วนร่วม Participation และการประกันคุณภาพ e x c e l l e n c โดยขับเคลื่อนการพัฒนาโรงเรียนด้วยวงจรคุณภาพ Deming และนำหลักเกณฑ์รางวัลคุณภาพของสำนักงานคณะกรมกรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน OBEQA มาเป็นตัววัดคุณภาพของกระบวนการและผลลัพธ์มุ่งสู่ความเป็นเลิศที่ยั่งยืนในปีการศึกษา2565 โรงเรียนอนุบาลริสะเกดมีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น3,361คนโดยมีข้าราชการครูที่ดูแลเด็กๆได้อย่างเพียงพอและทั่วถึงจำนวน138คนบุคลากรทางการศึกษาและครูชาวต่างชาติจำนวน133คนนักเรียนทุกคนได้รับการพัฒนาอย่างเต็มศักยภาพโดยการกำกับติดตามของคณะกรมกรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานซึ่งมีนายธเนศเครือรัฐประธานกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนอนุบาลริสะเกดตลอดจนภาคีเครือข่ายร่วมพัฒนาโรงเรียน ภายใต้วิสัยทัศน์โรงเรียนที่ว่าภายในปี2567โรงเรียนอนุบาลศรีสเกตเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้มีการบริหารจัดการตามหลักธรรมมาพิบาลโดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงผู้เรียนมีความเป็นเลิศทางวิชาการสู่มาตรฐานสากลบนพื้นฐานของความเป็นไทยโรงเรียนอนุบาลศรีสเกตมีการบริหารจัดการโรงเรียนเป็น4กลุ่มงานประกอบด้วยกลุ่มบริหารงานบุคคลกลุ่มบริหารทั่วไปกลุ่มบริหารงานงบประมาณและแผน และกลุ่มบริหารวิชาการด้วยวิสัยทัศน์ในการพัฒนาผู้เรียนแต่ละบุคคลโรงเรียนอนุบาลศรีสเกตจึงจัดหลักสูตรที่ให้ความสําคัญต่อวุฒิภาวะของผู้เรียนสอดคล้องกับพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติมาตรา24การจัดการศึกษาต้องยึดหลักว่าผู้เรียนทุกคนมีความสามารถเรียนรู้และพัฒนาตนเองได้และถือว่าผู้เรียนสําคัญที่สุดกระบวนการจัดการศึกษาต้องส่งเสริมให้ผู้เรียนสามารถพัฒนาตามธรรมชาติและเต็มตามศักยภาพโดยได้จัดหลักสูตรและการจัดการเรียนรู้ที่จะอ,อำนวยาวให้ ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ด้วยตนเองอย่างต่อเนื่องตลอดชีวิตมีนิสัยใฝ่เรียนรู้มีความสามารถคิดวิเคราะห์แก้ปัญหา มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์มีคุณธรรมนำความรู้รักความเป็นไทยและมีความสามารถก้าวไกลในระดับสากลด้วยการเรียนรู้ตามความต้องการและศักยภาพของผู้เรียนผู้ปกครองและชุมชนโดยได้มีการจัดการเรียนการสอนรวมทั้งสิ้น99ห้องเรียนดังนี้ห้องเรียนปฐมวัยจัดการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาล1ถึงอนุบาล3จำนวนทั้งสิ้น25ห้องเรียนได้แก่ระดับชั้นอนุบาลปีที่1จำนวน5ห้องเรียนแบ่งเป็นหลักสูตรห้องเรียนปกติจำนวน2ห้องเรียนหลักสูตรห้องเรียน ภาษาอังกฤษอ g l i s ชโปรแกรมจำนวน3ห้องเรียนระดับชั้นอนุบาลปีที่2จำนวน10ห้องเรียนแบ่งเป็นหลักสูตรห้องเรียนปกติจำนวน7ห้องเรียนหลักสูตรห้องเรียนภาษาอังกฤษอ g l i s ชโปรแกรมจำนวน3ห้องเรียนระดับชั้นอนุบาลปีที่3จำนวน10ห้องเรียนแบบ่งเป็นหลักสูตรห้องเรียนปกติจำนวน7ห้องเรียนหลักสูตรห้องเรียนภาษาอังกฤษอ g l i s ชโปรแกรมจำนวน3ห้องเรียนจัดการเรียนการสอนที่อาคารควัญชีวาชนบทอาคารบัวหล,ลวงและอาคารบัวแก้วห้องเรียนระดับชั้นประถมศึกษา,าปีที่1จำนวน12ห้องเรียน จัดการเรียนการสอนที่อาคารเรียนสีวิเศษห้องเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่2องจำนวน12ห้องเรียนจัดการเรียนการสอนที่อาคารบัวเพชรห้องเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่3ามจำนวน12ห้องเรียนจัดการเรียนการสอนที่อาคารบัวสวรรค์ห้องเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่4ี่จำนวน13ห้องเรียนจัดการเรียนการสอนที่อาคารสัตบุตรห้องเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่จําจำนวน13ห้องเรียนจัดการเรียนการสอนที่อาคารบัวเพชรห้องเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่6จจำนวน12ห้องเรียนจัดการเรียนการสอนที่อาาคร สัตบงกฎโรงเรียนอนุบาลศรีสเกดมีความพร้อมในการจัดการเรียนรู้ทั้งในด้านอาคารสถานที่โดยปรับปรุงภูมิทัศน์ภายในโรงเรียนและหลังเรียนรู้ต่างๆให้หน่าอยู่หน้าดูหน้าเรียนให้มีบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้อย่างมีความสุขประกอบด้วยสระว่ายน้ำโดมย้าเทียมห้องมินิเทียเตอร์ห้องปฏิบัติการต่างๆห้องพยาบาล เวทีพู้นดินเวทีหนูน้อยคนเก่งโรงอาหารและอาคารหอประชุมเพื่อรองรับจํานวนนักเรียนที่เพิ่มขึ้นเหมาะสมต่อการจัดการเรียนรู้และการทํากิจกรรมต่างๆนอกจากนี้ในปี2562ได้เปิดใช้ศูนย์การเรียนรู้ KCA Knowledge Center of a n u b a ศรีสเเตห้องสมุดโรงเรียนจัดตั้งขึ้นเพื่อขยายพื้นที่ในการให้บริการเนื่องจากห้องสมุดมีบริเวณพื้นที่จํากัดและเพื่อเป็นการสร้างแหล่งเรียนรู้ที่มีคุณภาพมีพื้นที่ภายในอาคาร650ตารางร ใช้งบประมาณในการจัดสร้างทั้งสิ้น8 2 3ล้านสบาทด้วยความร่วมมือของคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานสมาคมสิทธิเก่าสมาคมผู้ปกครองและครูเครือข่ายผู้ปกครองและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องภายในอาคารประกอบด้วยมุมเจ้าฟ้านักอ่านมุมแหล่งเรียนรู้จังหวัดรีสเกตหรือ My Home Town มุมสำหรับการจัดกิจกรรมสำหรับเด็กปฐมวัยและปฐมศึกษาหรือ Child Corner ห้องสมุดเสริมพัฒนาการสำหรับเด็กหรือ n l m m t t e d Room ห้องค้นคว้าและทำรายงานกลุ่มหรือ Meeting Room มุมสืบค้นความรู้ด้วยตนเองหรือ s e ล s Searching สามารถใช้อินเทอร์เน็ตไวเลสได้ทั่วทั้งศูนย์การเรียนรู้นอกจากนี้ยังมีระบบดูแลนักเรียนและรักษาความปลอดภัยโดยมีการติดตั้งกล้องวงจรปิดทั่วทุกมุมของตัวอาคารอีกด้วยจากวันนั้นสู่วันนี้ความภาคเพียนความมุ่งมั่นนำมาซึ่งเกียรติยศและชื่อเสียงโรงเรียนอนุบาลรีสเกตได้รับการยอมรับและการยกย่องจากสาธารณชน ทั้งระดับจังหวัดระดับประเทศและระดับนานาชาติเห็นได้จากผลงานเชิงประจักษ์ดังนี้ด้านโรงเรียนโรงเรียนอนุบาลศรีสเกตได้รับรางวัลอันทรงคุณค่าและนับเป็นเกียตรติประวัติอันสูงสุดแก่คณะผู้บริหารคณะครูและบุคลากรน,นักเรียน ตลอดจนผู้ปกครองทุกท่านโดยได้รับรางวัลสถานศึกษาพระราชทานระดับก่อนประถมศึกษาขนาดใหญ่ปีการศึกษา2562ได้รับโล่เกียรติบัตรทองคํารางวัลพระราชทาน3ามครั้งภายใน10ปีปีการศึกษา2554-2558และ2562รางวัลสถานศึกษาพระราชทานระดับประถมศึกษาขนาดใหญ่ปีการศึกษา2563ได้รับโล่เกียรติบัตรทองคารางวัลพระราชทาน3ามครั้งภายใน ใน10ปีปีการศึกษา2555 2559และ2563รางวัลห้องสมุดโร,รงเรียนดีเด่นประจำปี2562จากสมาคมห้องสมุดแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพ,พรัตราชสุดาสยามบรมราช,ชกุมารีรางวัล IQA Award ประจำปี2562รางวัลโรงเรียนคุณภาพ OBEQA ปี2 5 6 0โรงเรียน อนุบาลศีสเกตเป็นศูนย์ประสานงานโรงเรียนคุณภาพประจำตำบลระดับประถมศึกษาในภูมิภาคอีสานตอนล่างโรงเรียนอนุบาลศีสเกตเป็นโรงเรียนเครือข่ายโครงการวิทยาศาสตร์พลังสิบระดับประถมศึกษานอกจากนี้ยังเป็นสถานที่ศึกษาดูงานของหน่วยงานการศึกษาต่างๆและเป็นสถานที่ฝึกประสบการณ์ของนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยต่างๆอาทิเช่น มหาวิทยาลัยราชพัฒศรีสเกตมหาวิทยาลัยร,ราชาายายพัฒอุบลราชธานีมหาวิทยาลัยราชพัฒสุรินทร์มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตศรีสเกตตลอดจนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาที่เข้ารับการพัฒนาก่อนแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งต่างๆ Ook อาทิรองผู้อำนวยการสถานศึกษาผู้อำนวยการสถานศึกษาศึกษานิเทศรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาด้านผู้เรียน The okay. จากการพัฒนาคุณภาพในทุกๆด้านส่งผลให้นักเรียนประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่องเห็นได้จากผลสำฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนดังนี้ผลการสอบประเมินคุณภาพการศึกษาขั้นพื้นฐานการทดสอบความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติ NT ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่3นักเรียนมีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศและระดับเขตพื้นที่ในทุกๆปีและในปีการศึกษา2565มีผลการทดสอบความสามารถด,ด้านคณิตศาสตร์คะแนนเต็ม100คะแนนจำนวน10 คนผลการทดสอบความสามารถด้านภาษาไทยคะแนนสูงสุด95คะแนนจำนวน1คน ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานโอเน็ชั้นประถมศึกษาปีที่6นักเรียนมีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศและระดับเขตพื้นที่ในทุกๆปีในปีการศึกษา2565มีผลการทดสอบรายวิชาคณิตศาสตร์คะแนนเต็ม100คะแนนจำนวน16คนรายวิชาภาษาอังกฤษคะแนนเต็ม100คะแนนจำนวน17คนรายวิชาคณิตศาสตร์และภาษาอังกฤษคะแนนเต็ม100คะแนนจำนวน4คนรายวิชาภาษาไทยคะแนนสูงสุด9 17.25คะแนนจำนวน1คนและรายวิชาวิทยาศาสตร์คะแนนสูงสุด95คะแนนจำนวน2คนการนำนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนภาคตะวันออกเฉียงเหนือครั้งที่70ปีการศึกษา2565ณจังหวัดร้อยเอ็ดผลการแข่งขันได้รับรางวัลชนะเลิศจำนวน3รายการรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งจำนวน5รายการรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2จำนวน2รายการรางวัลระดับเหรียญทองจำนวน31รายการราง รางวัลระดับเหรียญเงินจำนวน3รายการและรางวัลระดับเหรียญทองแดงจำนวน5รายการนอกจากนี้นักเรียนโรงเรียนอนุบาลศิษสะเกศยังได้รับการคัดเลือกและได้รับรางวัลต่างๆมากมายดังนี้เด็กชายเกื้อเรืองเกียรติกุลนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่6 1ทับสิบได้รับการประเมินนักเรียนเพื่อรับรางวัลพระราชทานระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานประจำปีการศึกษา2565ระดับกลุ่มจังหวัดที่11รับการประเมินเมื่อวันที่21กุมภาพันธ์2566นหน้าหอประชุมโรงเรียน อนุบาลสีสกเกตเด็กชายจิรวัตรภูดีปียสวัสด์ได้รับการคัดเลือกเป็นเด็กและเยาวชนดีเด่นเด็กและเยาวชนที่นำชื่อเสียงสู่ประเทศประจำปี2564 ได้เข้าพบนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันโอชาเนื่องในวันเด็กแห่งชาติปี2564เด็กชายปัญญกรจินตนากุลได้รับการคัดเลือกเป็นเยาวชนดีเด่นสมาคมสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชุปถัมป์ประจำปี2564เด็กชายกฤติตีเนจจันได้รับการคัดเลือกเป็นเด็กและเยาวชนดีเด่นเนื่องในวันเด็กแห่งชาติประจำปี2565เด็กหญิงสุการชายาอารามเรืองได้รับการคัดเลือกเป็นเยาวชนดีเด่นสมาคม สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ประจําปี2565นอกจากนี้นักเรียนโรงเรียนอนุบาลศรีสเกตย,ยังได้รับการคัดเลือกเป็นผู้แทนนักเรียนไทยเข้าร่วมการแข่งขันทางวิชาการระดับนานาชาติในการแข่งขันคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์โอลิมปิกระหว่างประเทศระดับประถมศึกษาประจําปี2566จํานวน2คนได้แก่เด็กชายเกื้อเรืองเกียรติกุลนักเรียนชั้นประฐมศึกษาปีที่6ทับ10เป็นตัวแทนในการเข้าร่วมแข่งวิชาวิทยาศาสตร์ระดับประถมศึกษา เด็กชายจิติพัฒน์แสงจันทร์นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่6กทับสิเป็นตัวแทนสำรองในการเข้าร่วมแข่งวิชาคณิตศาสตร์ระดับประถมศึกษาและอีกหนึ่งความภาคภูมิใจในปีการศึกษา2565เมื่อวันที่27กันยายน2565โรงเรียนอนุบาลศรีสเกตได้ต้อนรับการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาตามนโยบายสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน Quick Policy การจัดกระบวนการเรียนรู้ในพื้นที่นวัตกรรมการศึกษา ผ่านกระบวนการ Active Learning ในระดับปฐมวัยและนวัตกรรม SMT ในระดับปฐมศึกษาโดยท่านดรเกตทิพย์สุภาวิชรองเลขาที่การคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานลงพื้นที่ร่วมกับนายแพทย์สลาวุฒิบุญสุขรองอธิบดีกรมอนามัยและคณะซึ่งได้รับการยอมรับและได้รับคำชื่นชมในการนำนวัตกรรมมาจัดกระบวนการเรียนรู้ที่ประสบความสำเร็จอย่างมีประสิทธิภาพได้รับคำชื่นชมในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนโดยเฉพาะเรื่องของ Active Learning การจัดการ เรียนการสอนผ่านการเล่นการทํางานโดยใช้สถานการณ์จริงเห็นขั้นตอนการสอนของคุณครูแต่ละขั้นตอนอย่างมีสเตปให้เด็กได้เรียนรู้เด็กและครูมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันทําให้เห็นการเรียนการสอนที่จะนําไปสู่การพัฒนาเด็กไทยในอนาคตได้อย่างยั่งยืน จากการบริหารงานแบบมีส่วนร่วมส่งผลให้โรงเรียนอนุบาลศรีสเกตได้รับการสนับสนุนและความไว้วางใจจากชุมชนเสมอมาโรงเรียนได้รับความศรัทธาจากผู้ปกค,ครองในการส่งบุตรหลานเข้ามาศึกษาที่โรงเรียนอนุบาลศรีสเกตเป็นจำนวนมากโรงเรียนแห่งนี้ได้รับใช้ชุมชนและองค์กรต่างๆมากมายการบริหารงานปรากฏเป็นรูป,ปธรรมจนเป็นที่ยอมรับในระดับจังหวัดและระดับประเทศจากการทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจของคณะผู้บริหารคณะครูและบุคลากรในโร จากความรักความผูกพันของชาวฟ้าชมพูโรงเรียนอนุบาลศรีสเกตจึงเป็นโรงเรียนที่ทรงคุณค่าสง่างามปรากฏในใจของทุกคนและจะเป็นโรงเรียนที่มุ่งมั่นสร้างนักเรียนที่มีคุณภาพสู่ชุมชนและสังคมตลอดไปจากดอกบัวดอกน้อยค่อยเติบใหญ่ประสานใจประสานแรงแกร่งดังผาจึงมากล้นพ้นผลิตเลิศวิทยา ให้ขึ้นชื่อลือม,มาตลอดการ,ารเดกรักไทยให้ดำรงขยันศึกษาปัญญาฉลาดมารยาทงามยิ้มสยางมงดงามวายด้วยจิตจำนงโรงเรียนอนุบาลสีสเกตดคู่ธงไตรรงยัางยืนยงคงมันมีรันด